พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นโบราณราชประเพณีแห่งสยามประเทศเพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ดังความในจดหมายเหตุพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทระมหาว w a c h i r พระมงกุฎกล้าเจ้าอยู่หัวความว่าตามราชประเพณีในสยามประเทศนี้ถือเป็นตำราแต่โบราณว่าพระมหากษัตริย์ซึ่งเสด็จผ่านพิภพต้องทำพระราชพิธีบรมราชาพิเศษก่อนจึงจะเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ถ้ายังไม่ได้ทำพระราชพิธีบรมราชาพิเศษอยู่ตราบใด ถึงจะได้ทรงรับรัชทายาทเมื่อเสด็จเข้าไปประทับอยู่ในพระราชวังหลวงก็เสด็จอยู่เพียงณที่พักแห่งหนึ่งพระนามที่ขานก็คงใช้พระนามเดิมเป็นแต่เพิ่มคำว่าซึ่งทรงสำเร็จราชการแผ่นดินเข้าข้างท้ายพระนามและคำรับสั่งก็ยังไม่ใช้พระราชองค์การจนกว่าจะได้ส่งมุรธาพิเศษทรงรับพระสุพรรณบัตรจารึก พระบรมราชนามาพิไทยกับทั้งเครื่องราชากากุธภัณฑ์จากพระมหาราชครูพราหมณ์ผู้ทำพิธีราชาพิเศษแล้วจึงเสด็จขึ้นเฉลิมพระราชมนเทียนครอบครองสิริราชสมบัติสมบูรณ์ด้วยพระเกียรติยศแห่งพระราชามหากรสัตย์แต่นั้นไปพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษได้รับอิทธิพลจากคติอินเดีย ซึ่งมีหลักฐานการสืบทอดมาแต่สมัยสุขโขทยัยโดยปรากฏหลักฐานจากศิลาจารึกวัดศรีชุมได้กล่าวถึงการขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินของพ่อขุนบางกลางหาวไว้ว่าพ่อขุนผาเมืองจึงอภิเศกพ่อขุนบางกลางหาวให้เมืองสุขโขทยัยให้ทั้งชื่อตนแก่พระสหายเรียกชื่อสีอินทรบดินทราทิต และจากศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงกล่าวถึงเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ในพิธีบรมราชาพิเศษพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทยว่ามีมกุฎพระขันชัยสีและสเวตฉัดในสมัยอยุธยากล่าวถึงพระราชาพิธีนี้จากหนังสือคำให้การของชาวกรุงเก่าว่าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา จึงโปรดให้เอาไม้มะเดือนั้นมาทำต่างสำหรับประทับสงพระกริยาสนานในการมงคลเช่นพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นต้นพระองค์ย่อมประทับเหนือพระที่นั่งต่างไม้มะเดือสงพระกริยาสนานก่อนแล้วจึงเด็ดไปประทับพ,พระที่นั่งพัทรบิดมุขอมาตถ,ถวายเครื่องเบญจราชากกุฏภัณฑ์คือมหามงกุฎหนึ่ง พระแสงขันหนึ่งพัดวาลวิชนีหนึ่งทานพระกรหนึ่งฉลองพระบาทคู่หนึ่งในสมัยกรุงธนบุรีไม่ปรากฏหลักฐานการประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสันนิษฐานว่าทำตามแบบอย่างสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแต่ทำอย่างสังเขปเพราะบ้านเมืองยังอยู่ในภาวะสงครามสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชาพิธีปราบดาพิเศษแต่โดยสังเกตเมื่อพุทธศักราช2325และโปรดเก,กล้าโปรดกระหม่อมให้เรียบเรียงจัดทำตำราเรียกว่าตำราราชาพิเศษครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง เมื่อได้แบบแผนการราชาพิเศษที่สมบูรณ์และสร้างพระราชมเนทียนแล้วเสร็จจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษที่สมบูรณ์ในปีพุทธศักราช2328เป็นแบบแผนการราชาพิเศษที่ถือปฏิบัติสืบมาพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ จะทรงมีพระปฐมบรมราชองค์การแสดงพระราชปณิธานในฐานะทรงเป็นผู้รับพระราชภาระแห่งบ้านเมืองดังนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราชพันพฤกษชนทีและสิ่งของในแผ่นดินทั่วเขตพระนครซึ่งหาผู้ห่วงแหนไม่ได้นั้นตามแต่สมณชีพรามนาจารย์ราษฎรปรารถนาเถิด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยพุทธศกราช2352แต่บรรดาพรึกษาและแม่น้ำใหญ่น้อยและสิ่งของทั้งปวงซึ่งมีในแผ่นดินทั่วขอบเขตแดนพระนครซึ่งหาเจ้าของห่วงแหนมิได้ให้พระราชทานแก่สมณะพรามณะอนาประชาราษทั้งปวงตามแต่ปรารถนาเถิด พระบาทสมเด็จพระนั่งกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช2367พระราชองค์การปฏิสันทานในการเสด็จมหาสมาคมเจ้าพระยาและพระยาของซึ่งถวายทั้งนี้จงจัดแจงบำรุงไว้ให้ดีจะได้รักษาแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมกล้าวเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช2394 พันพฤกษชลทีและสิ่งของในแผ่นดินทั่วเขตพระนครซึ่งหาผู้หวงแหนมิได้นั้นตามแต่สมณะชีพรามนาจารย์ราษฎรจะปรารถนาเถิดพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช2411เป็นพระราชพิธีเมื่อแรกเป็นพระเจ้าแผ่นดินซึ่งยังต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่บรรดาที่ไม่มีเจ้าของผลไม้ทั้งน้ำในห้วยละหารตราท่าก็ดีตามแต่สมณะพรามนาจารย์อณาประชาราษฎรจะมาแต่จตุรทิศต,ต่างๆตามแต่จะปรารถนาครั้งหลังในพุทธศักราช2416เป็นพระราชพิธีเมื่อสรงจเจริญพระชมพันษาแล้วครั้งนี้ท่านทั้งปวงพร้อมใจกัน ยอมให้เราเป็นเจ้าครองราชสมบัติได้รับมุรธาพิเศษเป็นใหญ่ในสยามราชวรานาจากนี้แล้วเราขออนุญาตยอมให้โดยธรรมิกราชประเพณีพันพฤกษชลทีในสยามราชวรานาจากนี้ซึ่งไม่มีเจ้าของห่วงแหนนั้นตามแต่สมณะพรามนาจารย์ประชาราษฎรทั้งปวงจะปรารถนาใช้สอยเทิน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งแรกในปีพุทธศักราช2453ดูกระพรามบัดนี้เราทรงราชภาระครองแผ่นดินโดยทำรรมสม่ำเสมอเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและสุขแห่งมหาชนเราแผ่ราชอาณาเหนือท่านทั้งหลายกับโภคขสมบัติเป็นที่พึ่งจัดการปกครองรักษาป้องกัน อันเป็นธรรมสื่อไปท่านทั้งหลายจงวางใจอยู่ตามสบายเทินครั้งหลังในปีพุทธศักราช2454เป็นพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษสมโพธ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช2468ดูกระพรามบัดนี้เราทรงราชภา,าระ ครองแผ่นดินโดยธรรมสม่ำเสมอเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและสุขแห่งมหาชนเราแผ่ราชอาณาเนือท่านทั้งหลายกับพ่อคสมบัติเป็นที่พึ่งจัดการปกครองรักษาป้องกันอันเป็นธรรมสื่อไปท่านทั้งหลายจงวางใจอยู่ตามสบายเทินพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิธรวันที่5พฤษภาคมพุทธศักราช2493เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในรัชกาลที่สิบ เป็นการประกอบพระราชพิธีตามการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งแบ่งเป็นสีขั้นตอนคือการเตรียมพระราชพิธีพระราชพิธีเบื้องต้นพระราชพิธีเบื้องกลางพระราชพิธีบรมราชาพิเศษและพระราชพิธีเบื้องปลายพระราชพิธีเบื้องต้นในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช2562พิธีทำน้ำอภิเษกโดยทำพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชอาณาจักรจำนวน107แห่งและทำพิธีพร้อมกันในวันที่6เมษายนตั้งพิธีทำน้ำอภิเษก ณพระอารามสำคัญประจําจังหวัด76แห่งในวันที่8เมษายนและเวียนเทียนสมโพธน้ำอภิเศกในวันที่9เมษายนจากนั้นเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากจังหวัดมาตั้งไว้ในพระอุโบสถวัสุทัศเทวรารามเพื่อเสกน้ำอภิเศกประกาศชุมนุมเทวดาทําน้ำเทพมน์จเจริญพระพุทธมนต์ทำน้ำพระพุทธมนต์ รวมกับน้ำอภิเศษของกรุงเทพมหานครจากหอศาตราคมพระบรมหาราชวังในวันที่18มสเมษายนและแห่เชิญน้ำอภิเศษของทุกจังหวัดทั้ง77จังหวัดรวมทั้งน้ำเบญจสุทธาคมคาได้แก่แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำราช,ชบุรีแม่น้ำเพชรบุรีและน้ำจากสระศีสะ ได้แก่สะแก้วสเกตสคาสยมนาในจังหวัดส,สุพรรณบุรีจากวัดส,สุทัศเทวรารามไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสดารามเพื่อพราม์ประกอบพิธีในวันที่19เมษายนพิธีจารึกพระสุพรรณบัติดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลญจกรในวันที่2 2และ23เมษายน มีพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระปรมาพิไทยดวงพระบรมราชสมภพ,พแก่พระราชลัญจกรประจำรัชกาลและจารึกพระสุพรรณบัตรพระบรมวงศ์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสวันที่หนึ่งพฤษภาคมทรงประกอบพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาบนาสมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ณนะพระที่นั่งอภรสถานพระราชวังดุสิตพระราชพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระบรมราชบุพการีวันที่สองพฤษภาค,คมสเสด็จพระราชดำเนินถวายราชสักการะ พระบรมราชาุสุ์รัชกาลที่หณพระลานพระราชวังดุสิตถวายราชสักการะพระปฐมบรมราชาุสณ์สพานพระพุทธยอดฟ้าและเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมหาราชวังเพื่อทรงบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์การพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระราชพิธีเบื้องกลางตามโบราณราชประเพณีวันที่สพฤษภาคม พระราชพิธีแห่เชิญพระสุพรรณบัตรดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลังจกรประจำรัชการจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณเพื่อทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงน้ำมศการ พระพุทธมหามณีรัตนปติมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงนมัสการพระรัตนไตรณพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยมหายศูนย์พิมานถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิณหอพระธาตุมณเทียนจุดเทียนชัยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ประกาศการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณพระราชพิธีบรมราชาพิเศษและเฉลิมพระราชมนเทียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงมุรธาพิเศษจากสหัสธาราเปลี่ยนพระราชาสถานะเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามขตัตยราชาประเพณีณนะพระที่นั่งจัก,กรพรรดิพิมานแล้วทรงประทับเหนือพระที่นั่ง อ,อัธติษ์อุทุมพรราชอาทภายใต้พระบวรเวตฉัตรทรงรับการถวายน้ำอภิเศกจากผู้ถวายน้ำอภิเศกทั้งแปดทิศจากนั้นทรงรับการถวายพระนพระประดลมหาสเสวตฉัตรพระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไทยพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีรีสินธรมหาวชิวราลงกรณ มหิสรภูมิพลราชวรางกูลกิติศริสมบูรณ์อดุญเดศสยามมินทราธิเบศร,ราชวรโรดมบรมนาถบพิษพระวชิรกล้าวเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายเครื่องเบญจราชก,กุธภัณฑ์เครื่องบรมคัติยราชวราพรพระแสงราชาศาสตราวุฒณพระที่นั่งพัทรบิดทรงมีพระปฐมบรมราชองค์การว่า เราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราษฎรดตลอดไปทรงหลังทักซีโนโทกตั้งสัตยาที่สถานจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรกะรหม,ม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระราชินีสุธิดาเฉลิมพระเกียรติยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชระสุธาพิมลลักษ์พระบรมราชินีแล้วเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลจากพระบรมวงศานุวงศ์คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีขร้าราชการชั้นผู้ใหญ่ณพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยมหาศูนย์พิมานแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมพกแล้วถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัติยาธิราชณปรา,าสาทพระเทพบิดรแล้วถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในช่วงคำ่ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระราชมนเทียนณหมู่พระมหามนเทียนเสด็จเถลิมพระแท่นราชบัจฑรณพระที่นั่งจักรพัิพิมานพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาพิไทยพระนามาพิไทยสถาปนาพระธนันดรศัก์พระบรมวงศ์ และเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหายาตราทางสะทลมาศในวันที่5พฤษภาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมหายศูนพิมานในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาพิไทยพระนามาพิไทยและสถาปนาพระานดรดศัก์พระบรมวงศ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหะยาตราทางสถนมากไปยังวัดบวนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามและว,วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อทรงนมัสการพระพุทธปฏิมาประธานและพระบรมราชาสรีรังคารทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหะยาตรา ทางสถลมากนั้นได้วางเว้นมาเป็นเวลานาน,านตั้งแต่พุทธศักราช2506ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษาครบ3สามรอบพระนักษร การเสด็จออกทรงรับการถวายพระพรชัยมงคลวันที่ 6. พฤษภาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณท้องพระโรงพระที่นั่งพุทธสวสวค์ปราศาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้นำศาสนาและผู้แทนคณะพาณิชย์เฝ้าทูลละองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลแล้วเสด็จออกณศนะีหบัญชร พระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปรา,าสาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นเสด็จออกให้คณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลณนะพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทพระราชพิธีเบื้องปลาย ขบวนพยุหญยาตราทางชนลมาศก,การเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหญยาตราทางชนลมาศเนื่องในพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักร,ราช2562ในวันที่12ธันวาคมพุทธศักร,ราช2562เป็นโบราณราชาประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงสุขโขทัยอยุธย,ยา คนบุรีและรัตนโกสินทร์แต่ได้ว่างเว้นมานานนับจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อพุทธศักราช2469แม้ว่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดขบวนพยุหญาตราทางชนลมาก 17ครั้งแต่เป็นการจัดขึ้นเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปถวายภาพพระกถินและในโอกาสสำคัญอื่นๆพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระวะชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชพิธีที่มีความครบถ้วนบริบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีซึ่งเป็นชาติเดียวในโลกที่มีพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ และสง่างามเช่นนี้ถือเป็นมรดกของแผ่นดินเป็นวัฒนธรรมและสวัสดิมงคลแห่งราชอาณาจากักรและประชาชนที่ประมาณค่ามิได้ซึ่งจะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์โลกตลอดไปชั่วนิจนิรัน์